ช่วงเจาะข่าว สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ 090 664 5646
มาถึงช่วงที่2ครับกับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงเจาะข่าวนะครับในช่วงนี้เรามาพูดคุยกับนักร้องสาวท่านหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องสาวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะโดยเฉพาะการเรื่องของการร้องเพลงนะครับวันนี้เธอหายไปแล้วก็กลับมาแล้วครับพร้อมกับการทำงานในอัลบั้มชุดล่าสุดของเธอครับ
ค่ะถ้านึกถึงนักร้องสาวคนนี้นะคะก็ต้องนึกถึงเพลงคนบ่มีใจนั่นเองค่ะต้อนรับน้องนัท ใจเดียวค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
หายไปก็ไม่นาน
นาน
นานเลยนะ
กี่ปีกี่ปี
<laughs> น่าจะประมาณ4 ปีถึงไหม
4 ปีเลยหายไปไหนมา
ก็ ไปเรียนภาษาด้วยเริ่มฝึก
อ๋อ
เรียนภาษาอะไรคะ
เรียน ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
อ๋อเอาทำไมถึง
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
จะมาไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับมีโครงการหรืออะไรยังไง
ก็ ไม่มีค่ะจริงๆแล้วคือจริงๆแล้วตอนเนี้ย เขาเรียกว่ามันอยู่ในช่วงของ Rsiam
อ่า
ก็พยายามอัพตัวเองนิดนึง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็
เออ
นอกจากเรียนภาษาก็ตอนนี้กำลังเตรียมทำอัลบั้มชุดใหม่
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาคุยกันหน่อยว่าเฮ้ยไปทำอะไรยังไงมา4 ปีนะคะหนึ่งเรียนภาษาแล้วนะคะแล้วก็วงการเพลงทิ้งไปเลยเหรอ4
ค่ะ
ปีนี่แบบไม่ได้
ทิ้งไปเลยไหมก็จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับทิ้งอะค่ะ
ยุ่งอะไรกับมันเลย ค่ะ
จะว่าทิ้งก็ทิ้งเอ๊ะยังไง
เออคือห
<laughs> มี
<laughs> ก็คือ
นึ่ง
ทำอัลบั้มออกมาใหม่ไหม
ก็มีหลังจากคนแบบมีใจก็จะมีเป็นอัลบั้มเพลงเก่า
อ๋
ค่ะ
ค่ะก็จะนำเพลงของครูชลธีครูสุรินทร์แล้วก็เพลงของอาจารย์สมปองอาจารย์สลา
อ ครับ อืม ครับ
ค่ะก็นำมาร้องใหม่
ใช่อัลบั้มชุดนี้ไหมที่พี่ถือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อชื่ออัลบั้มว่า
จดหมายจากแม่
จะมาจากแม่อ๋อ
ค่ะโอ้มีเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคุณท็อป
อย่างเช่น
จดหมายจากแม่นะคะไม่อยากรับรู้ผู้หนีช้ำคนบ่มีใจนะคะอันนี้ร้องใหม่ด้วยนะ
ค่ะร้องใหม่ดนตรีใหม่
รักสำรองนะคะไม่เป็นไรเมื่อเธอไม่อยู่จึงรู้ว่ารักนะคะไม่มีใครเข้าใจอยู่คนเดียวเหงาจังนางเอก5นาที
อ๋อ
นะคะ
นะคะก็เป็นการทำงานที่เอารวบรวมเพลงของครูเพลง
ค่ะ
นะคะมาไว้ในอัลบั้มชุดเดียวเลยทีเดียว
ค่ะแล้วก็รวบรวมของเพลงของพี่ๆศิลปินหลายๆคนทั้งมีของลูกนกสุภาพรของพี่
นะคะ
ค่ะ
โจนัส
อ่า
อ่า
ค่ะแล้วก็มีพี่ลักษีเสรีรุ่งสว่าง
อ่า
อืม
พี่จินตลาภูลาภเนี่ยค่ะก็
ผู้หนีช้ำ
อ่า
เอามาร้องใหม่
เอามาร้องใหม่นะคะ
ค่ะ
นะคะมีทั้งเพลงที่เป็นแบบว่าต้นฉบับเป็นของผู้หญิงมีทั้งต้นฉบับที่เป็นของผู้ชาย
ค่ะ
เออ
เวลาเราร้องเพลงของผู้ชายเนี่ยมัน
เออยังไง
ยังไงอะ
ก็ ยากไหมไม่ยากนะคะ
ไม่ยาก
มันก็เหมือนกับเราร้องเปิดคาราโอเกะเพียงแต่ว่าอาจารย์สมปองท่านไปปรับคีย์ดนตรี ให้มาเข้าเป็นคีย์ของผู้หญิง
อ๋อ
แล้วมันต้องมีการแก้นงแก้เนื้ออะไรไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ก็คือตามนั้นเลยเป็น
อ๋อ
original ของพี่เขาเลย
อ๋ออย่างจดหมายจากแม่อะไรเงี้ยนะก็บอกว่าเสรีเลยเนื้อตามนั้นเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เนื้อตามเดิม ค่ะ
อืม
ไปแบบกงแบบกองอะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น
เออไปแบบว่าต้นทรงต้นสร้อยก็แบบมันอารมณ์เดียวกันเลย
ค่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยแต่เป็นผู้
เออเออ
อ๋อ
หญิงร้องแค่นั้นเอง
นะคะวันนี้
ค่ะ
อืม
กลับมาเตรียมพูดถึงเตรียมทำอัลบั้มชุดใหม่
อัลบั้มชุดใหม่ค่ะ
นะคะเราจะไปอยู่ค่ายไหนอะไรยังไงอะคะ
ตรงนี้ต้องขออุบไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ในช่วงของการเตรียมงานของอาจารย์สมปอง
ค่ะเตรียมงาน
ค่ะ
อ๋อ
ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วยังไงคะเตรียมเพลงยัง
ตอนนี้ก็เตรียมไปถึงทำกับข้าว
ไม่ใช่
เออเราไม่ใช่แล้ว
ตลกละ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้คือนอกจากอาจารย์จะให้เริ่มดูแลในเรื่องของเสียง
นะ อ่าฮะ
อ๋อ
ของสุขภาพแล้วก็ช่วงที่จะต้องไปร้องไกด์บ้างไปฝึกบ้างตอนนี้ก็จะไปฝึกที่ร้านอาหารอาจารย์สมปอง
ครับ
อ๋อร้านใจอยู่แถวไหน
อ๋อ
ก่อนถึงแยกนพวงศ์ค่ะ ไปเส้นสุพรรณ
อ๋อ
อ๋
อืมอืม
ค่ะตอนนี้ก็
อ
อืม
ถ้าจากเจอน้องนัทใจเดียวก็จะอยู่ที่นั่นไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ตอนนี้ฝึก
มันเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ด้วย
อ๋อชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
<laughs> ชื่อร้านแกงป่าเมืองกาญ
โอ
อ๋อพี่ท็อปเคย้ผ่านไปตอนนั้นไปงานครูชลธีใช
ค่ะอยู่ติดถนนเลยค่ะอยู่ติดถนน
โอ้เดี๋ยวว่างๆทีมข่าวลูกทุ่งเรา
่ นะ
อาจารย์ฝากเชิญค่ะใครผ่านไปศิลปินทีมงานก็เชิญได้
ก็แวะไป
เออ
อืมนะ
ค่ะทานฟรี
นะคะ
อันนั้นคือการฝึกซ้อมเสียงซ้อมเสียง
ครับ ไปฝึกซ้อม
ค่ะ
นะฮะก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็วางไมค์การบันทึกเสียงไปนาน
อืม
แต่มันจะคล้ายๆกันนะคะอย่างร้องเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เพลงมาเพลงหนึ่งเราก็จะฝึกร้องอยู่ที่บ้านแต่ถ้าอย่างไปร้านอาหารของอาจารย์เนี่ย
มาก ครับ
อืม
เราก็จะบอกเชิญค่ะสวัสดีค่ะทานอะไรดีคะ
ออกด้วย
อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้
ใช้เสียงไง
ใช้เสียง
ใจเสียง
พี่ท็อปใช้เสียง
ด้วยเออนะฮะ
ค่ะประมาณนั้นใช่
เออนะ
ครับผมนะครับวันนี้ก็เลยจะกลับมาเตรียมตัวสำหรับการทำงานแน่นอนว่าในช่วง4ปีเนี่ยที่เราไม่ได้ทำอัลบั้มเนี่ยวงการเพลงมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ
ค่ะ
ศิลปินหน้าใหม่ก็เยอะแนวเพลงใหม่ๆมันก็มา
อืม ค่ะ
ศิลปินเขาก็พัฒนากันไปแล้วเรายังไงฮะแต่การจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็ อัลบั้มชุดนี้นี่แกมองไว้เป็นประมาณว่าสไตล์เหมือนคล้ายๆคุณลำไย
อ๋
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องรอดู
อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แย้มว่าเป็นเพลงสนุกสนุกว่างั้นเถอะ
สนุกสนุกค่ะก็เพลงช้าซึ้งๆก็จะมี
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เพลงช้าจะชื่อว่าขอแค่ได้รัก
อ่ะ
ค่ะ
ก็ คอนเซปต์นี่คืออาจารย์ยังขออุบไว้ก่อน
นี่
ค่ะ
อืม
นะคะก็เรียกว่ากลับมาทำงานในครั้งนี้ก็เต็มร้อยสำหรับเรื่องของการจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
เต็มร้อย ค่ะ
นะคะจะได้ฟังอัลบั้มชุดนี้กันเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ค่ะ
คาดไว้ก็คือก่อนปลายปี ค่ะทั้งรวม
อ๋อ
MV ทุกอย่างเสร็จหมดเลย
ค่ะ
อืมนะเดี๋ยวถ้าเรา
ตอนนี้ก็พยายามฝึกฟิตซ้อมร่างกาย ให้ดีแค่นั้นเอง
ให้ดีสำหรับ
ค่ะ
อืม
การที่ห้องอัดด้วย
ค่ะแล้วช่วงนี้มีรับงานไหม
นะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือหลักๆก็คือเน้นไปทางเรื่องของการเรียนด้วย
อืม
ค่ะก็จะอาจจะห่างหายไปบ้างค่ะค่อนข้างหายไปเลยก็เป็นเน้นในเรื่องของการเรียนเพราะว่าตอนนี้มีโครงการว่าจะต่อปริญญาโทด้วย
อืม อ๋อ
อ๋อ
วางไว้ที่ว่าที่ไหนคะ
ตั้งใจว่าก็คือทั่วๆไปเหมือนพี่ๆศิลปินทั่วไปเพราะว่าเราไม่มีเวลาเรียนก็อาจจะเป็นมสธค่ะ
ค่ะ อืมคณะไหนเล็งๆไว้
เล็งๆไว้ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตลาด
อืม
ค่ะ
นะเรียกว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสาวคนนี้วันนี้เอามาอัปเดตชีวิตนะครับของเธอให้ได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวจะกลับมานะครับในศักราชนี้เราได้ฟังเพลงใหม่ของเธออย่างแน่นอนนะครับน้องนัทใจเดียวขอบคุณมากๆคร
ค่ะ ค่ะขอบคุณ ขอบพระคุณค
ั บ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ
ะ
พักสักครู่นึงก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งกันในช่วงที่3ครับ